ตอนที่ 27 เปิดธุรกิจใหม่ หลังจากฟังคำติชมแล้ว เขาก็นำมันมาปรับปรุงพิจารณา เช่นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ตัวของเสือน้อยก็พบหนทางทำกำไร แต่กลับถูกเขาละเลยไปเสียดื้อๆทั้งๆที่มันควรจะเป็นอย่างแรกที่เขานึกขึ้นได้ด้วยซ้ำนั่นก็คือพวกอาหารซึ่งอยู่ใกล้กับตัวเขามาตั้งแต่เด็ก สำหรับพวกเกมเมอร์แล้วการเสียเวลาลุกขึ้นไปกินข้าวถือเป็นปัญหาใหญ่ไม่ใช่น้อย แม้โดยรอบจะมีร้านอาหาร แต่กว่าจะได้กินก็นานแสนนาน ทุกร้านเกมในย่านตัวเมืองปทุมธานีก็ล้วนเป็นเช่นนี้ เสือน้อยในฐานะลูกแม่ค้าขายข้าวแกงที่เพิ่งคิดสิ่งนี้ได้ มันช่างน่าเจ็บใจยิ่งนัก เขายังนึกถึงเวลาที่ตัวเองหิว และต้องสั่งกับข้าวมากินอยู่เลย บรรดารุ่นพี่ที่เป็นลูกจ้างช่วยปั๊มเงิน แน่นอนว่าเสือน้อยก็มีสัญญาจ้างเขียนไว้ อีกทั้งยังมีกล้องวงจรปิดก็ติดไว้เยอะเป็นพิเศษ ก่อนที่จะทำธุรกิจพวกนี้ พ่อกับแม่ก็เตือนว่าเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใคร ต้องระวังให้มากเป็นพิเศษ เพราะนี่คือแหล่งรายได้หลักของเขาเลย ดังนั้นจะปล่อยให้มีใครมาคดโกงทำลายอนาคตของเขานั้นเป็นไปไม่ได้เลย และนี่ก็คือเส้นตายอย่างหนึ่งของเสือน้อย เขาพูดชัดเจนก่อนรับคนมาช่วยทำงานด้านนี้ สัญญาจ้างทั้งชื่อที่อยู่เขาเตรียมไว้หมด ค่าจ้างจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าขาดทุนเขาก็ต้องแบกรับ ส่วนใหญ่จึงเป็นเด็กมัธยมปลายที่อายุ 15 ขึ้นไป ซึ่งเสือน้อยถึงจะจ้างมาทำงาน เมื่อคิดได้ว่าขาดอะไรและต้องการอะไรเพิ่ม จึงวิ่งปลูดไปดูของกินที่ตลาด เขาดูมาเป็นไอเดีย จากประสบการณ์คนเล่นเกมของเขาและเพื่อนๆด้วย พวกเขาไม่ต้องการจะให้มือเปื้อนเวลาที่กิน เพราะว่ามันจะจับเมาส์ไม่สะดวก ไม่ดีต่อตัวเองและทางร้านเกม ดังนั้นเสือน้อยจึงนึกเมนูมาได้ง่าย ๆ เช่นหมูปิ้ง ใช้ไม้จับเพื่อกิน ส่วนข้าวเหนียวก็กินผ่านถุง สะอาดแถมไม่เลอะเทอะ พอคิดได้ก็กลับบ้านเรียกแม่บ้านทั้งสอง พี่แหม่มกับพี่นางมาคุย บอกว่าเขาจะทำหมูปิ้งขาย แต่ขาดคนเสียบหมูกับคนวิ่งขาย ส่วนสูตรนั้นจะเอาจากใครที่ไหนได้ ถ้าไม่ใช่แม่ชบา แม่ชบาพอเห็นเจ้าเสือน้อยเตรียมจะขายหมูปิ้งกับข้าวเหนียว ก็เข้าครัวมาสอนเขาด้วยตัวเอง พร้อมแม่บ้านสองคน ทำพี่ๆแม่บ้านก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เพราะรู้สึกว่าเงินกำลังจะไหลมาเท ทุกครั้งที่ทำงานนอกเหนือจากการทำความสะอาดหรืองานประจำแล้วนายจ้างของพวกเธอก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ได้ค่าแรงตอบแทนสมน้ำสมเนื้อ แม่สอนสูตรหมัก ปริมาณที่ควรเสียบต่อไม้ และการห่อข้าวเหนียวด้วย อาศัยการเป็นนักบัญชี เธอคำนวณสูตรปริมาณต้นทุนออกมาได้อย่างรวดเร็ว เสือน้อยจึงวางแผนที่จะขายด้วยตัวเองก่อน ที่หน้าโรงเรียนเพื่อเป็นการทดลองตลาด2 วันต่อมา แม่ชบาก็ไปนั่งตากแอร์ในร้านทองสุก ปล่อยให้เสือน้อยไปขายด้วยตัวเองคำว่ายางอายที่จะทำมาหากิน ถูกแม่อย่างเธอขัดเกลาออกไปตั้งแต่เด็กแล้ว มันจึงไม่ได้เป็นปัญหาเลยสำหรับลูกของเธอ เสือน้อยยิ้มหน้าบาน เขาสะพายตะกร้าหมูปิ้งไว้ข้างหน้า ป้ายเขียนว่าขายชุดละ 25 บาท พร้อมตังทอนที่ได้ใส่ไว้ในผ้ากันเปื้อน ดูชำนิชำนาญเป็นอย่างมาก รอยยิ้มรับแขกพร้อมกับเสียงเรียก ก็ทำให้ขายได้ไวมาก หมดอีกชุดก็วิ่งไปเติมของในร้าน พอหมดอีกชุดก็เข้าไปข้างในอีก สลับหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ หลังจากทดลองตลาดอยู่เป็นอาทิตย์ ก็มีเมนูข้าวจี่เพิ่มขึ้นมาด้วย เพราะบางวันข้าวเหนียวเหลือมาก มันไม่ได้ขาดทุนมากนัก แต่ก็นำมันออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและคุณภาพดีด้วย เขาขายชิ้นละ 5-10 บาทตามขนาด ส่วนบางวันก็เป็นปีกบนไก่ทอด ที่คนชอบเรียกว่าน่องไก่ชิ้นเล็กๆ เสือน้อยขายเคียงคู่กับหมูปิ้ง ในราคาชุดละ 25 บาทเท่ากัน เสือน้อยพอเห็นว่าเริ่มเข้าร่องเข้ารอย จึงได้ตระเวนไปเสนอกับทางเจ้าของร้านเกมต่างๆ ที่กำลังประสบปัญหาอยู่เหมือนๆกัน โดยเขาเสนอไอเดียบอกอย่างน้อยก็ไม่เปื้อนเมาส์ แถมยังเสนอเงินค่าติดเมนูอาหารไว้บนผนังให้ด้วย เงินลอยมาถึงที่ใครบ้างไม่เอา เขาจึงเหมารวบกิจการร้านเกมในละแวกนี้ และแน่นอนว่าผู้ช่วยของเขาก็คือพวกนักมวยพี่เลี้ยงที่ว่างจากการซ้อม แล้วก็คนจากชุมชนแออัดด้านข้าง เขาจ้างให้ทุกคนมาปั่นจักรยานส่งอาหาร โดยใช้ร้านแม่ในตลาดเป็นจุดศูนย์กลาง บางคนก็วิ่งไปรับของที่พี่แหม่มกับพี่นางทำไว้ นักมวยในค่ายหรือเด็กในค่าย เพื่อนเพื่อนรอบบ้าน ใครที่อยากมีรายได้เสริม ก็มาทำงานให้เสือน้อย เขาใช้น้องรักอย่างยักษ์ใหญ่ให้ไปช่วยกันกระจายข่าว จนตอนนี้ลูกจ้างของเสือน้อยมีเกือบ 30 กว่าคน หลังจากผ่านไปได้หลายอาทิตย์ นับวันกิจการของเขาก็ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆ และเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย เขาจึงตัดชุดให้พิเศษสำหรับคนส่งอาหารเพื่อที่จะทำให้คนไม่สับสน ในตะกร้าหน้ารถมีของใส่ไว้เต็ม วิ่งเข้าวิ่งออกเดินเสนอขายหมูปิ้ง ส่วนเสือน้อยเจ้าของกิจการก็คอยเอาอกเอาใจพวกเจ้าของร้านเกมอยู่ตลอด เช่นเพิ่มค่าติดเมนูอาหาร หรือแบ่งส่วนแบ่งให้ตามยอดในกรณีที่หาลูกค้าให้ โดยมากเจ้าของร้านเกมไม่ค่อยมีใครอยากเห็นคนมาทำกินในที่ของตัวเองโดยไม่เสียอะไรหรอก แถมยังเดินเข้าเดินออกเป็นว่าเล่น ชุดเสือโคร่งสีขาวลายพาดกรออกแบบอย่างง่าย เน้นสีขาวแซมด้วยสีดำซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้ แม่จึงต้องจ้างคนเพิ่มโดยเสือน้อยเป็นคนออกเงินเช่นเคย ซึ่งแม่ชบาบอกให้ลูกหมีไปช่วยเสือน้อยจัดการดูแลพวกลูกน้องหน่อย ลูกหมีก็เลยเป็นเหมือนผู้จัดการ แล้วก็สั่งงานได้ดีมากกว่าเจ้าของกิจการอย่างเสือน้อยที่ติดเล่นแถมยังใจกว้างอย่างกับแม่น้ำ เธอดูเหมือนกับเข้มงวดกว่า แต่ก็ดูไว้ใจได้มากกว่าเช่นกัน เพราะอยู่เป็นที่หาตัวง่าย ไม่เหมือนกับเสือน้อยที่อยู่ไม่เป็นที่ เสือน้อยจึงต้องมาประจบเอาใจลูกหมีมากเป็นพิเศษ พอมีลูกหมีมาช่วยงาน มันก็ทำให้ตัวเขารู้สึกสบายมากขึ้นจริงๆ ทั้งยังลดความยุ่งยากในการคิดเรื่องอื่นให้ปวดกระบาลไปด้วย จึงจ้างลูกหมีด้วยค่าแรงที่มากกว่าคนอื่น ก็ลองจ้างในราคาถูกดูสิมีหวังโดนแม่บิดหูฉีกแน่ หรือไม่ก็โดนแพ่นกระบาลเพราะแม่ชบาอุตส่าห์หาผู้ช่วยมาให้ทั้งที อีกทั้งลูกหมีกับเขาก็สนิทกันดี จึงไม่เป็นปัญหาอะไร ที่จะมาเอาอกเอาใจเธอเพิ่มเพราะด้วยคุ้นชินกันมาตั้งแต่เด็ก ส่วนเวลาว่างๆ เขาก็มักจะมานั่งอยู่ร้านอาหารแม่ หรือไม่ก็ร้านทองสุก มีสองที่ที่ให้ไปในช่วงนี้ แต่ก็ไม่เคยขาดซ้อมมวยในตอนเย็น นันวันลูกจ้างก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งยังมีข้าวราดแกงที่คนกินอยากสั่งอีกต่างหาก เช่นกระเพรากล่องหนึ่งคะน้ากล่องหนึ่ง ดังนั้นลูกหมีจึงได้เสนอว่า ก็เอาแกงที่ป้าชบาทำขายอยู่มาเป็นเมนูไปเสียสิ ตั้งราคาสัก 30-35 บาท แถมยังทำแค่ทีเดียว เปลี่ยนจากอาหารตามสั่งเป็นอาหารตามส่ง ก็แค่ตัดไม้หันอากาศออก จากสั่งกลายเป็นส่ง ทางด้านส่งอาหารไม่มีปัญหาแล้ว ธุรกิจทุกอย่างหลังเปิดเทอม2มาได้ 3 เดือนกว่า เสือน้อยก็ทำทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี กิจการขายเงินเอ็มในเกม พอมีเกมใหม่ๆออกมา เสือน้อยก็จะจ้างคนเล่นเพิ่มเป็นงวดๆ นอกจากคนที่มีสัญญาจ้างประจำแล้ว ให้มาช่วยกันปั๊มเงินเพิ่ม แล้วก็วางแผนหาวิธีการเล่นยังไง ให้ได้เงินเร็วที่สุดเก่งที่สุด เสือน้อยยังรับทั้งปั้นไอดีขาย เนื่องจากชื่อเสียงเสือน้อยนั้นดีมาก จึงมีคนเข้ามาไม่ขาดสาย คนจึงไว้วางใจที่จะเลือกซื้อ ID หรือ M กับเขา พวก ID ขายได้ ID ละ 3,000 บาทถึง 5,000 บาท แล้วแต่ระดับของเลเวลตัวละคร จนทุกวันนี้สองชั้นบนของตึกกลายเป็นที่ปั๊มเงินส่วนตัวของเสือน้อยแล้ว ส่วนเขาก็มีเครือข่ายกระจายไปทั่วทั้งโรงเรียน ทุกคนที่เล่นเกมรู้ดีว่าอยากได้อะไรให้มาถามไอ้เสือน้อยทุกเกม ซึ่งมีทุกอย่างเกี่ยวกับเกมครบวงจร จนทุกวันนี้เขาต้องซื้อเมาส์คีย์บอร์ดมาเป็นอะไหล่สำรอง เพื่ออุปกรณ์ตัวไหนชำรุดก็จะได้สับเปลี่ยนทันทีทว่าดูเหมือนทุกอย่างจะไปได้ดีจากวิธีการและกลยุทธ์ที่เสือน้อยวางเอาไว้ ถ้าต้องมาคอยตรวจสอบด้วยตัวเอง มีหวังเขาไม่ต้องมาทำอะไรกินแล้ว ดังนั้นเขาจึงใช้วิธีให้แต่ละคนรายงานความผิดปกติของแต่ละคนมา ใครที่รายงานความผิดได้จะมีรางวัลให้อย่างหนัก เสือน้อยเคยเชือดไก่ให้ลิงดูแล้ว ซึ่งรุ่นพี่ต่างโรงเรียนที่ขโมยของออกไปขายโดยไม่ได้รับอนุญาต โดนทั้งทนายมาขู่ทั้งนักมวยมาล้อม คนที่รายงานไม่รู้เป็นใคร แต่ได้รางวัลก้อนใหญ่เป็นพิเศษ โดยใครที่ทำผิดจะถูกปรับเงินหรือทำอย่างอื่น อย่างอื่นที่ว่านั้นก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจกันในหมู่เพื่อน เสือน้อยที่ทำแบบนี้แล้วก็ยังมีคนหาญกล้าที่จะโกงเขา ซึ่งเป็นเด็กม.4 รุ่นพี่ เสือน้อยดึงเข้ามาเพราะมีฝีมือ จึงได้เซ็นสัญญาจ้างและได้รับส่วนแบ่งแต่ปรากฏว่ายังแอบยักยอกเงินไปหลายแสน หลังจากนั้นไม่นานก็มีคนมารายงานความผิด ทุกคนที่เล่นด้วยกันรู้จักกันดีอยู่แล้ว
ขอบคุณสำหรับการรับฟังจนจบนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวของเสือน้อยในตอนต่อไป อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆ ทันทีที่ลงครับ และถ้าชื่นชอบผลงาน ฝากกดไลค์และแชร์ เพื่อแบ่งปันความสนุกนี้ให้เพื่อนๆของคุณสำหรับตอนต่อไปสามารถคลิกที่วิดีโอที่ขึ้นมาบนหน้าจอนี้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ